พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้มีนโยบายให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าเป็นสถานีตำรวจปลอดบุหรี่จึงได้มีดำริให้จัดโครงการตำรวจภูธรภาคห้าขับเคลื่อนนโยบายสถานีตำรวจปลอดบุหรี่ขึ้นโดยได้เริ่มการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาโดยมีเป้าหมายให้สถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าและหน่วยงานในสังกัดได้เป็นเขตปลอดบุหรี่ซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลดารารัศมีในการเก็บข้อมูลจำนวนข้าราชการตำรวจในสังกัดที่สูบบุหรี่จากการตรวจสภาพประจำปีของข้าราชการตำรวจซึ่งได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะเก็บข้อมูลสถิติเป็นประจำทุกปีในโอกาสวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าจึงได้เชิญชวนข้าราชการตำรวจในสังกัดและประชาชนเลิกสูบบุหรี่ด้วยการมอบโปสเตอร์รณรงค์เลิกสูบบุหรี่ติดบุหรี่ติดโควิดเสี่ยงตายสูงเลิกสูบลดเสี่ยงให้สถานีตำรวจและหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าและได้กล่าวเชิญชวนให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนที่สูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดไป
เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ